สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ The Citizen กับผมประชาชวดเจริญศิริ วันนี้มาใน episode ที่ 43 เราจะคุยเกี่ยวกับ Copilot Free Pro for Microsoft 365 Copilot แต่ละตัวต่างกันยังไง คุณต้องจ่ายเท่าไหร่ จะได้คำตอบในวิดีโอนี้นะฮะ ล่าสุดนะทาง Microsoft ประกาศเปิดตัว Copilot Pro ขึ้นมานะครับผม ก็อันนี้เนี่ยเป็น announcement นะครับ ให้สำหรับ ทาง individual user นะครับ หรือคนที่ถือ license เกี่ยวกับทางpersonal แล้วก็ family นะครับ สามารถซื้อตัว Copilot Pro ได้เอาไปใช้งานนะครับผม แล้วก็ announcement อีกอย่างนึงก็เกี่ยวกับการ เอา minimum 300 user นะครับ ของเกี่ยวกับกลุ่มที่เป็น license ทางด้าน business ออกนะครับทำให้คุณมี license ขั้นต่ำเพียง1 user คุณก็สามารถซื้อ Copilot for Microsoft 365 ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ
นะครับผมเริ่มต้นที่ตัว Copilot ก่อนนะครับผม Copilot เนี่ยมันเป็น เรียกว่า ChatGPT Experience แล้วกันเนาะที่ทำบนเมื่อก่อนเป็น Bing นะ Bing Chat นะครับผมก็เป็นตัว Copilot นะครับผมตัวนี้มันก็เป็นส่วนที่คุณสามารถถามตอบได้ใช้ power ของ GPT ในการตอบคำถามนะครับผมต่างๆที่คุณถามไปนะครับ Copilot Pro นะครับมา top up บนนี้นะครับนอกจากคุณจะได้ตัว Copilot บนนี้แล้วนะครับคุณ access GPT-4 บนนี้นะครับผมแล้วก็คุณจะได้ branch อื่นๆ เพิ่มมาด้วย คือ Copilot ที่อยู่บน Microsoft Office นะครับ Word Excel PowerPoint OneNote Outlook นะครับผมที่คุณสามารถใช้งานได้ แล้วก็ DALL·E นะครับผมใช้งานได้ตัวหนึ่ง มากกว่าเดิมด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูในตัวแพ็กเกจของตัว Copilot Pro ก่อนนะครับผม Copilot Pro นะครับผมที่คุณต้องการซื้อนะครับคุณต้องจ่าย 20 เหรียญต่อเดือนนะครับแล้วคุณต้องมี license ย้ำนะครับคุณต้องมี license Personal หรือ Family ก่อนเท่านั้น ถึงจะซื้อได้นะครับผมแล้วถ้าเกิด Family นะครับผมคุณซื้อครั้งเดียวไม่ได้ทุกคนนะฮะซื้อรายคนถ้าเกิดคุณมี 5 คนคุณซื้อ5 license ก็ 100 เหรียญต่อเดือนนะครับเป็นแบบนั้นไป เปรียบเทียบกันเนาะ Copilot กับ Copilot Pro อะไรแตกต่างกันนะครับ Copilot นะคุณก็เนี่ย access Copilot ได้นะครับ access GPT-4 ตอนที่ non peak time ได้นะครับผมเวลาที่มันไม่ peak เนาะ แล้วก็เกี่ยวกับgenerate image ได้ 15 boost นะครับคือ process ในการ generate image เนี่ย 15 ครั้งต่อวันนะครับพอเป็น Copilot Pro ปุ๊บ GPT 4 Turbo เนี่ยนะครับผมทำได้ในช่วง peak time เลย นะครับผมแล้วก็ access ตัว Copilot เนี่ยบน พวก document นะ Word Excel PowerPoint อย่างเงี้ยได้ช่วยในคุณจัดการพวกเอกสาร summarize แล้วก็สร้างข้อมูลต่างๆ ที่คุณต้องการได้รวมทั้งวิเคราะห์ข้อมูลด้วยนะฮะแล้วก็ DALL·E นะครับผมที่สร้าง รูปแบบของ image ขึ้นมานะครับต้องบอกว่าสร้าง image ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีแบบ landscape ประกอบด้วยตอนนี้ไม่ใช่แบบออกมาเป็นตุ๊กตา หรือรูปอย่างเดียวแล้วมันจะมีพวก landscape พื้นที่ข้างๆประกอบด้วยไม่ได้ที่ผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะแต่ผมลองสร้างแล้วมันเป็นแบบนั้นนะครับก็สร้างได้ 100 boost ต่อวัน นะครับอันนี้ก็เป็นตัว Copilot นะครับผมในกรณีที่คุณอยากจะซื้อตัว Copilot นะครับคุณก็กด get Copilot Pro ตัวนี้มันก็จะนำคุณไปสู่หน้าที่คุณต้องการซื้อจ่ายตังค์นะครับอย่าลืมล็อกอินด้วย Personal หรือ ตัว อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ <laughs> Family Account นะครับผมแต่เกิดคุณอยู่เผลอๆไปเอา Account ที่มันแบบมันไม่มีตัวที่เป็นตัว Desktop อยู่บางทีคุณอาจจะ หรือ Account พวก Outlook เงี้ยมาใช้เนี่ยบางทีคุณอาจจะได้แค่ตัวออนไลน์เนี่ยนะใช้อย่างอื่นไม่ได้เงี้ยก็ระวังหน่อยแล้วกันในการ sign up นะครับผม ส่วนตัวผมซื้อนะ ผมได้ซื้อตัวนี้ ผมซื้อตัว Microsoft Public Copilot for Microsoft 365 นะครับเข้ามานะครับ ซึ่งเราก็เลยจะเคลื่อนตัวจากตรงนี้ไปแล้วนะครับ เราพูดถึง individual ไปแล้วนะครับ จริงๆ Copilot Pro มาใช้สำหรับ individual นะสำหรับ for business บ้างนะครับถ้าคุณจะเป็น business นะครับผม คุณต้องมาใช้ตัวนี้แหละนะครับ จะเพิ่มเข้ามาคือ Microsoft Teams นะครับ มีการ access ข้อมูลผ่านเขาเรียกว่า Graph นะ API คือดึงข้อมูลที่คุณมีทั้งหมดนะฮะใน Microsoft 365 มาประมวลผลตอบคำถามคุณเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ใช้ตัวผ่านตัว Copilot ตัวนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 30 เหรียญต่อ user นะครับ yearly commitment จ่าย 360 เหรียญ1ครั้งผู้ผิดจ่าย 360 เหรียญบังคับจ่ายนะครับ แต่ตัดเดือนละ 30 อันนี้ผมจ่ายไปแล้วนะครับ แต่มันตัดผมจำไม่ได้มันจัดเท่าไหร่ แต่มัน yearly commitment นะครับ สิ่งที่คุณได้ผมก็บอกไปแล้วนะครับผม แต่ถ้าเกิดคุณจะซื้อตัวนี้นะครับ for Microsoft 365 เนี่ย คุณต้องมีอะไร ถ้าเกิดเป็น business เนาะ user ไม่เยอะนะครับผม ก็คุณต้องมี plan ผมหาก่อน อันแรกอะไรนะตัว business plan นะbusiness standard หรือก็ premium นะครับผม ถ้าเกิดเป็น enterprise นะครับไซส์ใหญ่หน่อยคุณก็เจอกับ E3 E5 นะ E1 เก่าๆใช้ไม่ได้นะครับผม แล้วก็เมื่อก่อนจะมีข้อจำกัดเรื่องว่าคุณต้องมี 300 license ก่อน พวกนี้คุณถึงจะซื้อ Copilot ได้ ตอนนี้ remove แล้วนะครับ คุณมี1 license ก็ซื้อได้เหมือนกัน ผมก็เจ็บมาแล้วนะครับผม ตอนแรกผมมี basic เนาะ ผมก็ไปซื้อตัวนี้มาเลยฮะ Microsoft Business Standard บวกไอ้ Copilot อีกตัวหนึ่งโดนไปก็ประมาณเกือบ 40 เหรียญต่อเดือนนะครับผมก็มาลองใช้กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ มาแชร์ประสบการณ์กันด้วยตรงนี้นะครับ ไม่ได้ซื้อก็ไม่ได้แชร์เนาะนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวที่คุณจะได้เพิ่มขึ้นมานะครับผมในการซื้อของตัวนี้คุณก็สามารถซื้อผ่านตรงตัวแอดมินนะครับของ Microsoft 365 ได้เลยนะครับมันตรงนี้เดี๋ยวผมจ้ำไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับที่จะใช้งานนะครับของ Copilot นะครับบน Office แล้วกันนะครับผมก็อันนี้ผมก็มาให้ดูตัวบน Excel PowerPoint ผมจะเปิดเอกสารบทขึ้นมานะครับผมวันนี้บนตัวเบราว์เซอร์นะครับผมตัวเบราว์เซอร์นี้นะครับผมก็สามารถจัดการ Copilot ได้ 2 ที่นะครับ อันแรกคืออยู่ในตัว Context ในเนื้อตัวเอกสารเลย อีกอันนึงเราสามารถเรียก Copilot ออกมาเป็นตัว panel ด้านขวาได้นะครับทำข้อมูลบางอย่างแต่ผมเริ่มจากตัวซ้ายก่อนแล้วกันนะอย่างแรกที่ทำได้คือเราสามารถเลือกข้อมูลเนาะแล้วก็จัดการ rewrite มันได้นะครับ ก็ rewrite เป็นข้อมูลออกมา อย่างเช่นเราเขียนถูกไม่ถูกไม่สละสลวยนะครับแล้วก็จัดการ replace ได้หรือว่าเราจะปรับโทนอะไรต่างๆ ให้มันดูเป็นอย่างที่เราต้องการก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเกิดต้องการชอบแล้วกดก็ replace ไป ส่วนข้อมูลในส่วนที่มีข้อมูลเป็นก้อนเลยนะ คุณก็เอามันทำเป็น visualize เป็นตารางได้นะครับ ในการ generate ออกมา มันก็เหมาะมากเลยเวลาได้ข้อมูลเป็นก้อนแบบอุ๊ยอยากจะนำมานำเสนอออกมาให้มันดูอ่านง่ายมากขึ้น ก็ใช้ข้อมูลตัวนี้จะ visualize table ผมคิดว่ามีประโยชน์มาก ๆ เลย ส่วน Copilot อีกอันนึงอยู่ด้านขวานะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ คุณเอามาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับอันนี้ผมมีลองเล่นบ้างแล้วนะครับผมอาจจะมีเกี่ยวกับว่า summarize document นะครับผม summarize document ตรง summarize document นี้นะครับผมเราก็จะรวมข้อมูลต่างๆ ที่มีอยู่บนเอกสารนะครับ แล้วก็สรุปออกมาให้คุณ ได้เข้าใจว่าเฮ้ยในเอกสารเนี่ยมันมีข้อมูลอะไรอยู่บ้างนะ และอะไรเป็นส่วนสำคัญ มากกว่านั้นก็จะมี citation บอกว่าใน reference ต่างๆมันอยู่ที่จุดไหน เวลาคุณกดมันเนี่ย มันก็จะนำคุณไปสู่ที่จุดเอกสารนั้นตามที่คุณต้องการ แล้วคุณก็ทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเขียนเปลี่ยนแปลงข้อมูลแล้วก็เป็นคำถามนะครับผม ในตัว chat box นี้นะครับคุณก็จะมีสามารถดู prompt ได้นะ เป็นตัวอย่างว่า prompt คุณสามารถเรียกใช้ได้เพื่อเอาไปใช้งานนะครับ หรือคุณอยากจะดู more prompt เนี่ยก็ได้เหมือนกัน แล้วก็กรณีที่คุณอยากจะได้มากกว่านั้นคุณสามารถไป Copilot Lab นะครับผมในการที่จะดู prompt อื่นๆ เพิ่มเติมเข้ามานะครับตัวนี้นะฮะก็สามารถเข้ามาเลือกใช้ได้เหมือนกันนะครับผมไปกันต่อนะเกี่ยวกับ ตัวที่เป็น ตัว PowerPoint บ้างนะครับผมในตัว PowerPoint นะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง เปิดเป็นตัว Desktop บ้างนะครับผมลองเปิดเป็น Desktop บ้างดูซิเอ๊ะมันเป็นประสบการณ์มันเป็นแบบไหนนะครับอันนี้เป็นตัว Desktop นะครับผมก็ในตัว Desktop สมมติผมเป็นข้อมูลเป็นอินโฟกราฟิกนะครับผมอยากจะ ได้ข้อมูลอะไรบางอย่างผมอาจจะสั่งมันว่าให้ช่วย summarize ข้อมูลให้หน่อยนะครับ มันก็จะดึงข้อมูลที่มีอยู่ใน Presentation เนี่ยมารวมประมวลผลให้เรานะครับผมออกมาได้นะฮะว่าเฮ้ยในข้อมูลนี้มันมีอะไรที่ควรจะ น่าสนใจอะไรกับมันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ Copilot มันก็พยายาม work กับข้อมูลที่มัน อยู่ข้างในนะเฮ้ยมีอะไรบ้างตรงนั้นนั่นนู่นนี่ก็สรุปข้อมูลออกมาให้เรานะครับ นอกจากนั้นคุณก็สามารถเขาจะมี key highlight เกี่ยวกับคำถามที่คุณจะใช้ต่อได้ เช่นนี้กับ population in Asia นะครับ ก็ถามต่อได้เลยเหมือนกันในส่วนนี้นะฮะโอเคนะครับก็ออกมานะคุณก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับหรือ view prompt คล้ายๆกันเลยกับใน Word เมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปนะข้อมูล ask ต่างๆ prompt ต่างๆ view prompt หรือว่า get prompt เพิ่มเติมได้นะครับคำสั่งคุณสามารถ ให้เอาไฟล์ใส่เข้าไปแล้วก็ generate ตัวนี้ได้ เดี๋ยวค่อยมาดูในเชิงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับหรือเรื่องการ add slide ก็ทำบนนี้ได้เหมือนกันนะครับผมไปดูอีกแบบหนึ่งนะครับผมกรณีที่เรานะครับผมมีการ สร้างตัว สไลด์ขึ้นมา อันนี้ผมให้ดูตัวอย่างแล้วกัน อันนี้สไลด์เนี่ยผมสร้างมาจากอะไรรู้ไหมผมสร้างมาจากตัวCopilot นะครับผมมันทำยังไงนะ ผมก็เอา keyword ประมาณแบบนี้ผมให้ดูแล้วกันนะ ผมลองทำแบบเดียวกันเลยนะครับผมเอาแค่เป็น text นะครับ เป็น prompt text เข้าไปคุณสามารถ generate ตัวอะไรฮะ ตัว presentation ที่คุณต้องการได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ เดี๋ยวผมใส่ไปในตัวเรียก Copilot ขึ้นมา แล้วผมจะสั่งเรียกให้สร้างสไลด์เกี่ยวกับ pitch deck สำหรับ investor นะ มาดู e-learning platform ของเรากันนะรอสักครู่เดี๋ยว Copilot จะ generate ให้ สไลด์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะได้ Presentation ออกมาที่คุณสามารถใช้ได้ แล้วคุณสามารถ work ต่อบน Designer ต่อได้เหมือนกันในการปรับ Layout หรือดีไซน์อื่นๆ เพิ่มเติมอันนี้ก็ในตัว PowerPoint นะครับผมคุณก็ทำอย่างอื่นได้อีกอย่างเช่น summarize ข้อมูล Presentation ให้ฉันดูซิว่าข้อมูล Presentation มีอะไรเวลาคุณอาจจะได้บันสไลด์มาแบบเป็นร้อยเลยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยใน key หลักๆ มันคืออะไรบ้าง มันก็มี citation ให้คุณสามารถกด key link ไปได้เหมือนกันคล้ายๆกับตัว Word เลยนะครับแต่มันจะไม่มีให้คุณกดบน context แบบที่ตัว Word ทำนะผมไปต่อนะไปต่อนะครับในส่วนที่เป็นตรงเกี่ยวกับ Excel บ้างนะครับ Excel นะครับผมอันนี้ก็จะมีข้อมูลอย่างเช่น inventory list ที่ผมมีข้อมูลอยู่ต้องบอกว่าข้อมูลของตัวที่จะใช้บน Copilot เนี่ยมันจะทำใน format ที่เป็น table เท่านั้นหมายความว่าถ้าเกิดคุณมี format ที่ data ลงใน spreadsheet คุณต้องจับมันเข้าเป็น format table ให้เรียบร้อยนะครับมันเลยจะสามารถรันข้อมูลได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ผมก็เรียก Copilot มาแล้วผมว่าจะสั่งงานให้มันจัดการ show data insight อาจจะไม่ให้เลือกนะบอก show data insight มาซิว่าข้อมูลที่คุณได้มามีอะไรบางทีได้ข้อมูลเป็นปึกเป็นแถวเลย วิเคราะห์ไม่ได้วิเคราะห์ยังไม่ออกนะครับ อยากรู้ว่าไอ้ข้อมูลนี้มันมีอะไรความ ลึกๆอยู่ข้างในคุณก็ใช้เนี่ย Copilot นะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลได้เหมือนกันนะครับออกมานะลองนึกถึงบอกเจ้านายโยนงานให้คุณตอนเช้านะครับรวดเร็วแล้วบอกอีก 10 นาทีไป present นะครับให้มันเป็นตารางเราจะทำยังไง Copilot อาจจะเป็นเพื่อนรักของคุณเลยก็ได้นะครับบอกได้ข้อมูลมาแล้วเรียบร้อย อยากจะเอา Insight ทั้งหมดไปลงข้อมูลในตัว Excel คุณก็กดเมื่อกี้อย่างที่ผมกดลงไปนะ Insight to add insert เข้าไปข้อมูลก็จะลงตรงนี้คุณก็สามารถวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นได้นะครับ อันนี้มันจะมีเกี่ยวกับการกระจายตัวอะไรต่างๆเนี่ยออกมาสำหรับตัว Copilot บน Excel นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่คุณทำได้แต่บอกมันอยู่ preview อยู่นะ ความสามารถยังค่อนข้าง weak อยู่เลยนะตอนนี้นะครับ ไปต่อในส่วนของที่เป็นตัว Outlook นะ Outlook จริงเนี่ยหลักๆก็มี key อยู่ 2 อย่างนะครับผม นอกจากจะอันแรกเลยอันแรกพูดถึง3อย่างเลยกันนะ อันแรกก็ summarize email เนาะมีข้อมูลอะไรต่างๆ มาคุยกันเยอะแยะ กดให้ Copilot summarize email ได้นะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดเราบอกว่า เฮ้ย ไอ้ข้อมูลอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราขอตอบคำถาม อาจจะแบบเฮ้ยจะขอตอบอะไรแล้วกันในพวกเนี้ยมันเขียนอะไรมาก็ไม่รู้ นะเราก็เลือกที่จะให้ Copilot เนี่ย draft ข้อมูล ขึ้นมาได้นะครับผมขอขี้โกงนิดนึงนะผมเตรียมข้อมูลไว้ <laughs> เขานิดนึงนะอย่างเช่นเนี้ยก็ใส่ข้อมูลลงไปมันก็จะ draft ข้อมูลให้ผมได้นะครับผมอันนี้ออกมานะครับมันจะมี 2 ฟังก์ชัน ฟังก์ชันแรกคือ draft นะครับอีกอันนึงคือ coaching by Copilot draft คุณใส่ไว้นิดเดียวมันก็ พรั่งพรูให้คุณเนี่ยแต่ถ้าเกิดเรามันเป็นไม่ใช่อะไรเอาแบบ coaching คือเราไม่อยากให้ตัว Copilot มาสร้างอะไรให้เราเยอะแยะนะครับ เราอยากจะให้ majority ของคำพูดของเรา เป็นหลักก่อนนะครับ เราก็อย่างต่ำมันก็จะบังคับให้เราใส่ไปเลยนะ100 character นะครับครับผมแบบนี้ผมก็ให้มันช่วย generate ออกมานะครับในส่วนนี้ โอเคนะครับผมก็โอเคจะเน็ตข้อมูลออกมาให้ได้ก็ช่วยผม summarize ข้อมูลรับข้อมูลต่างๆออกมานะครับแล้วก็ ลืมไปจุดหนึ่งเลยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ Copilot DALL·E นะครับที่มันCopilot ตรงนี้แล้วกันนะผมถ้าเกิดเป็นตัวนี้เนาะของ Copilot นะครับก็ เนี่ยก็ใช้ Work ใช้ตัวเว็บได้นะครับผม DALL·E ดูซิมันมีอะไรต่างไปหรือเปล่าผมให้มันลอง generate ตัว รูปนะ แมวขี่ยานอวกาศนะครับผม ว่ามัน generate อะไรออกมาให้เราได้บ้างจริงผมแอบ generate ไปแล้วถ้าคุณเห็นด้านบนนะครับผมต้องบอกว่าเฮ้ยอันนี้จริงๆอะผมลองใช้ตัวธรรมดา gen ด้วยนะ รูปมันก็ น่ารักอะประมาณเนี้ย <laughs> เป็นตัวไอคอนเล็กๆฮะเห็นไหมให้พูดผิดเป็นรูปแบบมันก็ตรงการ์ตูนนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นมันมีความสามารถสูงขึ้นเนี่ยมันจะผมตามผมเข้าใจนะมันจะเป็น gen พวกเป็น landscape อะไรต่างๆออกมาให้ด้วยนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวค่อยไฟเอาแล้วกันไหม มันก็จะเป็นแบบ โอ้โหมันดูแบบมีมิติมากขึ้นเลยดูน่าใช้มากขึ้นเลยถูกไหมฮะ นะครับผมอันนี้ก็ ลองรีวิวให้ดูนะครับตัว Copilot นะครับวันนี้ทุกคนได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับได้ดูเกี่ยวกับว่าไอ้ Copilot นะครับผม Copilot Pro Copilot for Microsoft 365 มีความแตกต่างกันยังไงนะครับผม License Base ที่คุณต้องใช้ นะครับเพื่อจะซื้อมันมาได้นะครับผมคืออะไรนะครับ Copilot Pro นะครับคุณต้องมี Personal หรือว่า Family นะครับผมแล้วก็ทุกคนที่จะใช้ต้องจ่าย Copilot Pro 20 เหรียญต่อคนเพิ่มขึ้นมานะครับกรณีเป็น Business เป็น Enterprise นะครับผมคุณก็ต้องซื้อละตัว Standard Enterprise นะครับหรือว่า Enterprise E3 E5 นะครับผมแล้วก็บวกอีก 30 เหรียญของตัว Copilot for Microsoft 365 นะครับเป็น Yearly Commitment 360 เหรียญด้วยนะครับผม จ่ายกันไปเลยนะครับลองใช้กันดูนะครับผมอันนี้ก็ เป็น ส่วนที่เรามาคุยกันคือเรื่อง license เนาะหลังจากนั้นเราคุยกันเกี่ยวกับว่าเฮ้ยในการใช้งานหน้าตามันเป็นยังไงเขาสามารถเป็นยังไงแต่เสียดายตอนนี้ยัง support ไม่ support ภาษาไทยนะครับถามภาษาอังกฤษใน context ข้อมูลเช่นคุณมีไฟล์ภาษาไทยเนี่ยมาตอบได้นะครับผมแต่ว่าปัจจุบันให้ English to English เนี่ยจะ work มากสุดนะครับเดี๋ยวก็รอมา support ภาษาไทยแล้วก็รีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับผมยังไงวันนี้ The Citizen นะครับขอ จบไปเท่านี้แล้วกันนะยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบ thumbs up ไม่ชอบ thumbs down นะครับจะเขียนคอมเมนต์มาให้เราปรับปรุงอะไรก็ได้นะครับจะพยายามเอาคอนเทนต์มานำเสนอทุกคน นะครับอันนี้ก็ทำถึงที่หนึ่งเลยนะเนี่ย ขอบคุณมากสวัสดีครับ